อ้าว น้องรัก มานั่งจิบชาคุยกันเรื่องที่หลายคนมองข้ามไปในความสัมพันธ์กันดีกว่านะจ๊ะ พี่รู้ว่าเวลาเราพูดถึงความรัก เรามักจะนึกถึงแต่เรื่องของหัวใจ ความรู้สึก การดูแลกันและกัน แต่พี่อยากจะบอกว่ามันมีอีกเรื่องหนึ่งที่มักจะถูกซ่อนไว้ใต้พรมเสมอ นั่นก็คือ เรื่องเงินนี่แหละจ้ะ พี่เข้าใจเลยว่าสำหรับหลายคน การเงินเป็นประเด็นที่อ่อนไหวที่สุดในความสัมพันธ์เลยใช่ไหมจ๊ะ บางคนก็เลือกที่จะไม่พูดถึงเลย เพราะกลัวทะเลาะ กลัวโดนตัดสิน หรือกลัวว่าจะทำให้อีกฝ่ายรู้สึกไม่ดี แต่การที่เราปล่อยให้ความกลัวนี้อยู่ตรงนั้นแหละจ้ะ ที่จะกัดกินความมั่นคงของความรักของเราอย่างเงียบๆ เรื่องเงินมันไม่ใช่แค่ตัวเลขในบัญชีนะจ๊ะ แต่มันคือพลังงาน และมันคือสัญลักษณ์ของคุณค่าในตัวเอง และอิสระของเราต่างหากล่ะ วันนี้เราจะมาทำความเข้าใจกับรากฐานของความสัมพันธ์ที่แข็งแรงจริง ๆ นั่นคือการแยกให้ออกว่า ความรักของเราเป็นแบบพึ่งพา หรือแบบพึ่งพิงกันแน่นะจ๊ะ สองคำนี้ฟังดูคล้ายกันมาก แต่ผลลัพธ์ต่อชีวิตรักของเรานั้นแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงเลยนะ ความรักแบบพึ่งพา หรือ interdependent นี่แหละจ้ะ คือสิ่งที่เราทุกคนควรปรารถนา มันคือความสัมพันธ์ที่คนสองคนต่างก็มีฐานะของตัวเองที่มั่นคง มีคุณค่าในตัวเองที่เต็มเปี่ยม และสามารถดูแลตัวเองได้ทั้งในทางอารมณ์และการเงิน แล้วเราก็เลือกที่จะร่วมมือกันสร้างชีวิตที่ดีขึ้นไปอีก มันเหมือนกับที่ต่างคนต่างมีไฟฉายที่สว่างจ้า แล้วเราก็เอาไฟฉายทั้งสองดวง มารวมกันเพื่อให้แสงสว่างนั้นยิ่งใหญ่ขึ้นไปอีก มันคือการเติมเต็มกันในส่วนที่เราถนัด และสนับสนุนกันในส่วนที่เราไม่ถนัด แต่ไม่ใช่การใช้อีกฝ่ายเป็นหลักประกันความอยู่รอดเลยนะจ๊ะ นี่คือความรักที่เต็มไปด้วยความเคารพ และความเท่าเทียมที่แท้จริง แต่ทีนี้มาดูที่ความรักแบบพึ่งพิงกันบ้างนะจ๊ะ นี่คือความสัมพันธ์ที่คนใดคนหนึ่ง หรือทั้งสองคน ใช้ความรักเป็นแหล่งความมั่นคงเพียงอย่างเดียวเลยล่ะ อาจจะพึ่งพิงทางอารมณ์มากเกินไป คือขาดเขาไม่ได้ ต้องให้เขาอยู่ข้างๆตลอดเวลา หรือหนักกว่านั้นคือ พึ่งพิงทางการเงินเลยละจ้ะ เมื่อเราอยู่ในสภาวะพึ่งพิง มันเหมือนกับเราใช้โซ่ทองคล้องใจที่มองไม่เห็น ผูกตัวเองไว้กับคนรักเลยนะจ๊ะ เพราะเรากลัวว่าถ้าไม่มีเขาแล้ว เราจะไม่สามารถอยู่รอดได้ หรือเราจะไม่มีความสุขได้เลย ความรักแบบนี้จะเต็มไปด้วยความกลัว การควบคุม และความรู้สึกผิด เพราะคนที่ต้องแบกรับภาระทางการเงิน ก็จะรู้สึกเหนื่อยและอึดอัด ส่วนคนที่พึ่งพิง ก็จะรู้สึกว่าตัวเองไม่มีคุณค่า หรือไม่มีอิสระในการตัดสินใจใด ๆ เลยนะจ๊ะ น่าเศร้ามากที่ความรักที่เริ่มต้นด้วยความสวยงาม จะจบลงด้วยการเป็นกรงขังที่มีเรื่องเงินเป็นลูกกรงสำคัญเลยละจ้ะ นี่แหละจ้ะคือหัวใจสำคัญที่เราต้องเข้าใจก่อนจะไปต่อ ความมั่นคงทางการเงินส่วนตัวที่เราสร้างขึ้นได้ด้วยตัวเอง มันคือรากฐานที่สำคัญที่สุดของความมั่นคงทางอารมณ์ในความสัมพันธ์เลยนะจ๊ะ เมื่อเรามีเงินสำรองฉุกเฉิน เมื่อเราสามารถเลี้ยงดูตัวเองได้อย่างภาคภูมิใจ ไม่ว่าเราจะเลือกอยู่กับใครหรือไม่ก็ตาม เราจะสามารถก้าวเข้าสู่ความสัมพันธ์ด้วยความรู้สึก อิ่มเต็ม และเป็นอิสระ และนั่นละจ้ะคือคลื่นพลังงานที่จะดึงดูดคนที่ใช่ คนที่เคารพคุณค่าของเราเข้ามาอย่างแท้จริงเลยละจ้ะ ถ้าตอนนี้ใครที่กำลังนั่งฟังอยู่แล้วรู้สึกว่า นี่แหละคือประเด็นร้อนในชีวิตรักของฉันเลย หรือฉันอยากจะสร้างฐานะตัวเองให้มั่นคงก่อนมีคู่ให้ได้ พี่ขอให้น้องๆ อย่าพลาดเรื่องราวต่อจากนี้เลยนะจ๊ะ เพราะเราจะมาเจาะลึกไปถึงบาดแผลทางการเงินในใจ และวิธีสร้างฐานะที่จะทำให้เราภาคภูมิใจในตัวเอง ก่อนจะไป manifest รักที่รวยและมั่นคงไปพร้อมกันนะจ๊ะ เพื่อไม่ให้พลาดทุกขั้นตอนการพัฒนาตัวเอง และการดึงดูดความมั่งคั่งแบบนี้ อย่าลืมกดติดตามช่องของเราไว้เลยนะจ๊ะ และที่สำคัญกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะจ๊ะ จะได้รู้ทันทีที่บทต่อไปของเรามาถึง และถ้าน้องรักคิดว่าเรื่องราวนี้มีประโยชน์กับเพื่อนๆ ที่กำลังมีปัญหาเรื่องเงินเงินทองทองในความสัมพันธ์ อย่าลืมกดแชร์ออกไปให้เพื่อนๆ ได้ปลดล็อกตัวเองไปพร้อมกับเราด้วยนะจ๊ะ เรามาเริ่มสร้างรักที่มั่นคงจากฐานะที่แข็งแรงของเรากันเลยจ้ะ
น้องๆ ลองสังเกตตัวเองดูนะจ๊ะ เวลาที่เราพูดถึงเรื่องเงิน หรือต้องตัดสินใจเรื่องใหญ่ ๆ ที่เกี่ยวกับการใช้จ่าย เรารู้สึกอย่างไร หัวใจเต้นเร็วไหม มือเย็นหรือเปล่า นั่นแหละจ้ะ คือสัญญาณว่าเรากำลังเผชิญหน้ากับความกลัวทางการเงินที่ซ่อนอยู่เลยล่ะ ความกลัวเหล่านี้มักจะไม่ได้เกิดขึ้นมาลอยๆ นะจ๊ะ แต่มันมีรากมาจากประสบการณ์ที่เราเคยเจอมาเลย ไม่ว่าจะเป็นตอนเด็กที่เราเคยเห็นพ่อแม่ทะเลาะกันเรื่องเงิน หรือตอนที่เราเคยเจอภาวะขาดแคลน จนรู้สึกว่าตัวเองไม่ปลอดภัย หรือแม้แต่ตอนที่เราเคยให้ใครยืมเงินแล้วโดนโกง หรือใช้เงินไปกับความสัมพันธ์ แล้วรู้สึกว่าตัวเองหมดตัว ความรู้สึกเหล่านี้ไม่ได้หายไปไหนนะจ๊ะ แต่มันเปลี่ยนร่างเป็นความเชื่อที่คอยฉุดรั้งเราไว้ต่างหาก พี่อยากให้น้องๆ ลองสำรวจความเชื่อเก่าๆของเราเกี่ยวกับเงินดูนะจ๊ะ เช่น ฉันหาเงินได้เยอะเท่าไหร่ก็ไม่มีวันพอ หรือถ้าฉันรวย ฉันจะต้องเหงา หรือแม้แต่ฉันไม่มีทางประสบความสำเร็จเรื่องเงินเท่าคนอื่นหรอก ความเชื่อเหล่านี้แหละจ้ะที่สร้างคลื่นพลังงานแห่งความขาดแคลนให้กับเรา เมื่อคลื่นเราเต็มไปด้วยความขาดแคลน สิ่งที่เราดึงดูดเข้ามาก็จะเป็นความสัมพันธ์ที่เราต้องพึ่งพิง หรือคนที่เข้ามาหาเราเพราะผลประโยชน์ เพราะในจิตใต้สำนึก เราส่งสัญญาณออกไปว่า ฉันต้องการคนมาช่วยเติมเต็มความขาดแคลนนี้ ซึ่งนั่นเป็นกับดักที่ทำให้ความรักไม่มีวันเท่าเทียมและมั่นคงเลยนะจ๊ะ ดังนั้น ภารกิจของเราในบทนี้ก็คือการสังเกต ความเชื่อและนิสัยทางการเงินของเราอย่างอ่อนโยน โดยไม่ตัดสินตัวเองเลยนะจ๊ะ เราต้องทำความเข้าใจว่า นิสัยใช้เงินเพื่อหนีปัญหา เช่นช้อปปิ้งออนไลน์เมื่อเครียด กินหรูเมื่อรู้สึกเศร้า หรือนิสัยเก็บเงินจนตระหนี่ถี่เหนียวมากเกินไป กลัวจนไม่กล้าใช้จ่ายเพื่อความสุขของตัวเองเลย มันไม่ใช่ความผิดของเรานะ แต่มันคือกลไกการเอาตัวรอดที่สมองของเราสร้างขึ้นมา เพื่อรับมือกับความกลัวในอดีตต่างหากล่ะ พี่อยากให้น้องๆ ลองนั่งเงียบๆ แล้วเขียนบันทึกการใช้เงินเพื่อเยียวยาอารมณ์ดูนะจ๊ะ ทุกครั้งที่เรารู้สึกอยากใช้เงินเพื่อความสุขฉาบฉวย ให้ถามตัวเองก่อนว่า ตอนนี้ฉันรู้สึกอะไรอยู่ ฉันกำลังหนีความรู้สึกเศร้าหรือความเบื่อใช่ไหม การที่เรารับรู้และตั้งชื่อให้กับอารมณ์นั้นได้ก่อน จะช่วยให้เราสามารถเลือกที่จะจัดการกับอารมณ์นั้น ด้วยวิธีอื่นที่ดีต่อสุขภาพทางการเงิน และสุขภาพใจของเรามากขึ้นเลยล่ะ การเยียวยาบาดแผลการเงินนี้ไม่ได้แปลว่าเราต้องมีเงินมากมายในทันทีนะจ๊ะ แต่มันคือการเปลี่ยนคลื่นพลังงาน จากความกลัวและความขาดแคลน ให้กลายเป็นความเชื่อมั่น และความรู้สึกปลอดภัยก่อนเลยนะจ๊ะ เพราะเมื่อใจเราเลิกส่งคลื่นความกลัวออกไป เราก็จะเริ่มดึงดูดโอกาสทางการเงิน และที่สำคัญคือ ดึงดูดความสัมพันธ์ที่ไม่ใช่เรื่องเงิน มาเป็นเครื่องมือควบคุมเราอีกต่อไปเลยล่ะ ซึ่งนั่นแหละจ้ะคือการเตรียมพร้อมใจที่สมบูรณ์แบบที่สุดสำหรับการสร้างฐานะที่แข็งแกร่งในบทต่อไปเลยนะจ๊ะ
พี่อยากให้น้องๆ เข้าใจตรงกันก่อนนะจ๊ะว่า การสร้างฐานะตัวเองให้แข็งแกร่งเนี่ย มันไม่ใช่แค่เรื่องของการมีตัวเลขในบัญชีเยอะๆ เท่านั้นนะ แต่มันคือการสร้างเสาเข็มคุณค่าในตัวเองต่างหากล่ะ มันคือการสร้างความรู้สึกว่า ฉันสามารถดูแลตัวเองได้ ฉันมีความสามารถ และฉันเป็นอิสระในทุกสถานการณ์เลยนะจ๊ะ ความรู้สึกเหล่านี้แหละ คือคุณค่าที่แท้จริง ที่ไม่มีใครมาหยิบยืมไปจากเราได้เลยนะ พี่อยากชวนน้องๆ มาเริ่มต้นจากการวางแผนการเงินส่วนตัวที่ทำได้จริงเลยนะจ๊ะ ไม่ต้องรอให้เรามีรายได้เยอะแยะมากมายก่อนถึงจะเริ่มทำนะจ๊ะ แต่เราเริ่มจากสิ่งเล็กๆ น้อยๆ ที่เพิ่มความรู้สึกว่า ฉันทำสำเร็จได้ หรือที่เรียกว่า self efficacy นั่นเองจ้ะ ลองตั้งเป้าหมายเล็กๆ ที่จับต้องได้ดูสิ เช่น การเก็บเงินออมฉุกเฉินก้อนเล็กๆ ก้อนแรกให้สำเร็จ การจัดการชำระหนี้ก้อนเล็กๆ ที่ค้างคาใจให้หมดไป หรือแค่การทำบัญชีรายรับรายจ่ายอย่างสม่ำเสมอเป็นเวลาหนึ่งเดือนโดยไม่ยอมแพ้ การทำแบบนี้ซ้ำๆ จะเป็นการตอกเสาเข็มให้กับจิตใต้สำนึกของเราอย่างช้าๆ ว่า ฉันมีวินัยนะ ฉันเชื่อถือตัวเองได้นะ ฉันเป็นคนที่มีความรับผิดชอบนะ และความรู้สึกมั่นคงภายในนี้แหละจ้ะ ที่จะเปล่งประกายออกมาเป็นความมั่นใจที่ดึงดูดสิ่งดีๆ เข้ามาในชีวิตเลยล่ะ และที่สำคัญมากๆเลยก็คือเรื่องของการสร้างกระแสเงินสดส่วนตัวให้มั่นคงนะจ๊ะ นี่หมายถึงการที่เราพัฒนาทักษะและความสามารถที่ทำให้เรายืนหยัดและสร้างรายได้ได้ด้วยตัวเองโดยไม่ต้องพึ่งพาใครเลยนะจ๊ะ ไม่ว่าจะเป็นการเรียนคอร์สออนไลน์เพิ่มทักษะเฉพาะทาง การใช้เวลาว่างไปพัฒนาความเชี่ยวชาญในสายงานของเรา หรือแม้แต่การเริ่มต้น side hustle เล็กๆ ที่เพิ่มช่องทางรายได้ การที่เราได้ลงมือทำและเห็นคุณค่าของตัวเองถูกแปลงเป็นรายได้ที่เราภูมิใจ จะเป็นการยกระดับความภาคภูมิใจในตนเองไปสู่ระดับสูงสุดเลยนะจ๊ะ เมื่อเรารู้ว่าเราสามารถดูแลตัวเองได้ ความรู้สึกเป็นอิสระในการตัดสินใจก็จะตามมาทันทีเลยล่ะ เราจะสามารถเลือกคบใครก็ได้ เพราะความรักที่แท้จริง ไม่ใช่เพราะความจำเป็นทางการเงินเลยนะจ๊ะ การทำแบบนี้อย่างสม่ำเสมอ คือการสร้างความมั่งคั่งจากภายในเลยนะจ๊ะ ความมั่งคั่งนี้ไม่ได้วัดกันที่ทรัพย์สิน แต่มาจากความรู้สึกว่า ฉันมั่นคงพอ และเมื่อเรามีความมั่นคงจากภายในแล้ว เราก็จะสามารถกำหนดขอบเขตทางการเงิน ในความสัมพันธ์ได้อย่างชัดเจน ไม่ว่าใครจะเข้ามาในชีวิตเรา เราก็จะไม่มีทางยอมให้เขามาดูดพลังงาน หรือเอาเปรียบทางการเงินของเราได้เลย เพราะเรามั่นใจในคุณค่าและความสามารถในการดูแลตัวเองของเราแล้วนั่นเองจ้ะ นี่แหละจ้ะ คือหัวใจของการสร้างฐานะตัวเองให้แข็งแกร่งก่อนมีคู่ มันคือการลงทุนในตัวเองที่ให้ผลตอบแทนเป็น ความสุข ความเคารพ และความมั่นคงในชีวิตรักในระยะยาวเลยนะจ๊ะ ถ้าตอนนี้ใครที่กำลังรู้สึกฮึกเหิม และอยากจะเริ่มสร้างเสาเข็มคุณค่าให้ตัวเองแล้ว พี่ขอให้เริ่มทำเลยนะจ๊ะ อย่ารอช้า และเพื่อเป็นกำลังใจในการเดินทางครั้งนี้ พี่ขอให้น้องๆช่วยกดไลค์คลิปนี้ให้พี่ด้วยนะจ๊ะ เป็นการแสดงความตั้งใจว่า ฉันจะทำเพื่อตัวเอง และถ้าไม่อยากพลาดวิธีการ Manifest ความมั่งคั่งในบทต่อไป อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะจ๊ะ เรามาเป็นคนที่พร้อมที่สุดสำหรับความรักที่ดีที่สุดไปด้วยกันนะจ๊ะ พี่จะบอกความลับของ Manifesting ให้ฟังนะจ๊ะน้องรัก พลังงานที่ทรงพลังที่สุดในการดึงดูดสิ่งที่เราต้องการเข้ามาในชีวิต ไม่ใช่พลังงานที่มาจากความพยายาม หรือความต้องการที่มากเกินไปเลยนะ แต่เป็นพลังงานที่มาจากความรู้สึกที่อิ่มเต็ม และไม่ขาดแคลนต่างหากล่ะจำได้ไหมจ้าว่าตอนที่เรามีบาดแผลทางการเงิน เราจะส่งคลื่นแห่งความกลัว และความพึ่งพิงออกไปตลอดเวลา คลื่นนั้นแหละที่ดึงดูดคนที่มาเอาเปรียบเรา หรือความสัมพันธ์ที่เราต้องเสียสละอิสระของเรา เพื่อแลกกับความมั่นคงเข้ามา แต่ตอนนี้มันเปลี่ยนไปแล้วมะจ๊ะ เพราะเราได้สร้างฐานะตัวเอง จนเรารู้สึกว่า ฉันมีพอแล้ว และฉันสามารถดูแลตัวเองได้แล้ว พอเราอยู่ในสภาวะที่อิ่มเต็มแบบนี้ คลื่นพลังงานที่เราส่งออกไปสู่จักรวาล จะเป็นคลื่นแห่งความมั่งคั่ง และความเท่าเทียมที่ชัดเจน และสง่างามที่สุดเลยละจ้า พี่อยากให้น้องๆ ใช้ความรู้สึกเป็นอิสระทางการเงินที่เราสร้างขึ้นมานี้ละจ้า เป็นเครื่องมือในการ manifesting เลยนะจ๊ะ ลองเริ่มต้นจากการฝึก visualization หรือจินตภาพ ที่ไม่ได้เน้นแค่ตัวเลขเงินในบัญชีนะ แต่ให้เน้นที่ความรู้สึกที่มาพร้อมกับความมั่งคั่งนั้นๆจ้า เช่น นึกภาพตัวเองนั่งทำงานที่เราหลงไหล โดยไม่ต้องกังวลเรื่องค่าใช้จ่าย นึกภาพตัวเองสามารถใช้เงินซื้อประสบการณ์ดีๆ ให้กับตัวเอง และคนที่เรารักได้ โดยที่ไม่รู้สึกผิด นึกภาพตัวเองอยู่ในความสัมพันธ์ ที่เราไม่ต้องมานั่งกังวลเรื่องใครจะจ่ายมากกว่าใคร แต่เป็นความรู้สึกปลอดภัย และเคารพซึ่งกันและกันเลยนะจ๊ะ การจินตภาพที่อิงกับความรู้สึกด้านบวก จะช่วยให้เราปรับคลื่นใจให้ตรงกับสิ่งที่เราต้องการได้อย่างแม่นยำที่สุดเลยละจ้า และอีกเทคนิคที่ไม่ควรมองข้ามเลยก็คือ การฝึกรายการขอบคุณหรือ gratitude นะจ๊ะ การขอบคุณไม่ได้แปลว่าเราต้องมีเงินเป็นล้านๆถึงจะขอบคุณได้นะ แต่เราสามารถขอบคุณทุกอย่างที่เป็นรากฐานของความมั่งคั่งของเราได้เลย เช่น ขอบคุณความสามารถในการหารายได้ของฉัน ขอบคุณวินัยทางการเงินที่ฉันกำลังสร้างอยู่ ขอบคุณเงินสำรองฉุกเฉินก้อนแรกที่ทำให้ฉันรู้สึกปลอดภัย การทำแบบนี้ทุกวันจะช่วยให้เรารักษาคลื่นแห่งความอิ่มเต็มนี้ไว้ได้ตลอดเวลา และเมื่อคลื่นของเราสั่นสะเทือนด้วยความอิ่มเต็ม สิ่งที่เราดึงดูดเข้ามาก็จะเป็นความสัมพันธ์ และโอกาสที่ส่งเสริมความมั่งคั่งของเราเท่านั้นเลยนะจ๊ะ และนี่คือส่วนที่น่าตื่นเต้นที่สุดเลยนะจ๊ะน้องรัก เมื่อน้องๆ manifest ด้วยคลื่นที่เท่าเทียมแล้ว เราจะดึงดูดรักที่รวยเข้ามาอย่างแท้จริงเลยละจ้า รักที่รวยในที่นี้ไม่ได้แปลว่าเขาต้องรวยเงินทองอย่างเดียวนะ แต่หมายถึงความสัมพันธ์ที่รวยด้วยการเคารพ รวยด้วยความมั่นคงทางอารมณ์ และรวยด้วยการร่วมมือสร้างอนาคตเลยจ้า น้องจะไม่ดึงดูดคนที่จะมาเป็นภาระทางการเงิน แต่จะดึงดูดคนที่พร้อมจะเติบโต และสร้างฐานะไปกับน้องอย่างเท่าเทียมเลยนะจ๊ะ ถ้าฟังมาถึงตรงนี้แล้วรู้สึกว่า ว้าว ฉันรู้สึกถึงพลังงานที่เปลี่ยนไปแล้ว พี่ขอให้น้องๆ อย่าเก็บความรู้สึกดีๆ นี้ไว้คนเดียวนะจ๊ะ ช่วยแชร์คลิปนี้ออกไป ให้เพื่อนๆ ที่กำลังตามหารักที่มั่นคง และอยากจะ manifest ความมั่งคั่งไปพร้อมกันได้เลยนะจ๊ะ และเพื่อเป็นการ manifest ความตั้งใจของเรา อย่าลืมกดไลค์เป็นสัญลักษณ์ว่า ฉันคู่ควรกับความมั่งคั่ง และความรักที่ดีที่สุดด้วยนะจ๊ะ
พี่อยากจะย้ำเตือนน้องๆ อีกครั้งนะจ๊ะว่า ความรักที่แข็งแรง ไม่ได้แปลว่าคนสองคนจะต้องรวมเป็นหนึ่งเดียวในทุกเรื่องเลยนะ แต่มันคือการรักษาสมดุล ระหว่างอิสระส่วนตัว กับเป้าหมายร่วมต่างหากล่ะ โดยเฉพาะเรื่องการเงินนี่แหละจ้ะที่เราต้องมีการสื่อสารที่ชัดเจน และมีสติที่สุดเลย การที่เราได้สร้างฐานะตัวเองมาจนมั่นคงแล้ว นั่นหมายความว่าเรามีสิทธิ์ที่จะรักษาขอบเขตทางการเงินส่วนตัวของเราไว้ได้อย่างเต็มที่เลยนะจ๊ะ การสื่อสารเรื่องเงินกับคนรักอย่างเปิดเผย และไม่ใช้อารมณ์นี่แหละ คือหัวใจของรักที่พึ่งพาเลยนะจ๊ะ พี่อยากแนะนำให้ลองสร้างระบบการเงินที่แบ่งเป็น สาม ส่วนเลยนะ คือ หนึ่ง. กองทุนส่วนตัว personal funds ที่แต่ละคนมีสิทธิ์ในการบริหารจัดการ และใช้จ่ายเพื่อความสุขส่วนตัวโดยที่อีกฝ่ายไม่ต้องก้าวก่าย สอง. กองกลางร่วม joint funds ที่ใช้สำหรับค่าใช้จ่ายที่ใช้ร่วมกันทั้งหมดในชีวิตประจำวัน และ สาม. กองทุนเพื่ออนาคตร่วม Investment and Savings ที่ใช้สำหรับสร้างความฝันและเป้าหมายในระยะยาวร่วมกัน การทำแบบนี้จะช่วยให้ทุกคนรู้สึกเป็นเจ้าของการเงินของตัวเอง และไม่มีใครรู้สึกว่าถูกควบคุมหรือเอาเปรียบเลยนะจ๊ะ และนี่คือการแสดงความเคารพในความเป็นอิสระของกันและกันที่ดีที่สุดเลยล่ะ
จำไว้นะจ๊ะน้องรัก ขอบเขตทางการเงินที่แข็งแรง ไม่ใช่การปิดกั้นความรักนะ แต่เป็นการปกป้องความรักตั้งหากล่ะ เมื่อเรากล้าที่จะพูดเรื่องเงินอย่างเปิดเผย และตั้งกฎกติกาที่ชัดเจนและเท่าเทียม เรากำลังสร้างพื้นที่ปลอดภัย ที่ปราศจากความหวาดระแวงและความขัดแย้งเลยล่ะ และถ้าหากคู่รักของเราเคารพขอบเขตนี้อย่างเต็มใจ นั่นแหละคือสัญญาณที่ชัดเจนที่สุด ว่าพวกเขารักและให้เกียรติคุณค่าในตัวเองที่เราสร้างขึ้นมาอย่างแท้จริงเลยนะจ๊ะ และสุดท้ายนี้พี่อยากให้กำลังใจน้องๆทุกคนนะจ๊ะว่า ความรักที่ดีที่สุดที่น้องๆคู่ควรนั้น คือความรักที่เราไม่จำเป็นต้องแลกอิสระ หรือคุณค่าในตัวเองกับความมั่นคงทางการเงินของใครเลยนะ การที่เราพึ่งพาตัวเองได้ คือพลังวิเศษที่จะทำให้เราเลือกที่จะอยู่กับคนที่ใช่ได้อย่างภาคภูมิใจ ไม่ใช่จำเป็นต้องอยู่ เพราะกลัวความลำบาก การที่เราเลือกที่จะไม่พึ่งพิงใคร นั่นคือเราได้มอบของขวัญแห่งความมั่นคงให้กับความรักนั้นเลยนะจ๊ะ เพราะความรักที่เริ่มต้นจากความอิ่มเต็มของคนสองคน จะไม่มีวันเหือดแห้งไปอย่างแน่นอนเลยล่ะ ขอบคุณน้องๆทุกคนที่อยู่ร่วมในการเดินทางครั้งนี้จนจบเลยนะจ๊ะ พี่เชื่อว่าน้องๆทุกคนพร้อมแล้วที่จะก้าวออกไปสร้างฐานะ และดึงดูดความรักที่รวยด้วยการเคารพ และมั่งคั่งด้วยความเข้าใจเข้ามาในชีวิตอย่างแท้จริงเลยล่ะ ถ้าหากน้องๆคิดว่าเรื่องราวนี้เป็นประโยชน์ต่อชีวิตรักและการเงินของน้องๆ อย่าลืมกดไลค์และกดติดตามช่องของเราไว้เลยนะจ๊ะ เพื่อให้พี่มีกำลังใจในการสร้างสรรค์พลังบวกดีๆ แบบนี้ต่อไป และที่สำคัญที่สุดนะจ๊ะ ถ้ามีเพื่อนคนไหนที่กำลังเผชิญปัญหาเรื่องเงินในความสัมพันธ์ หรือกำลังลังเลที่จะก้าวออกมา แชร์คลิปนี้ไปให้พวกเขาได้ปลดล็อกตัวเองไปพร้อมกับเราเลยนะจ๊ะ รักเสมอนะ แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้าที่จะมาให้กำลังใจและเครื่องมือดีๆ กับน้องๆอีกนะจ๊ะ
อ้าว น้องรักจ๋า ก่อนที่เราจะเข้าสู่การเดินทางที่สำคัญที่สุดในชีวิตรัก และการเงินของเรา ในตอน ความรักที่พึ่งพา ไม่ใช่พึ่งพิง สร้างฐานะตัวเองให้มั่นคง ก่อนมีคู่ พี่อยากจะชวนน้องๆ มาฟังแก่นเรื่องทั้งหมดที่เราจะมาปลดล็อกไปด้วยกันในวันนี้ก่อนนะจ๊ะ พี่รู้ว่าหลายคนคงเคยสงสัยใช่ไหมจ๊ะ ว่าทำไมเวลาที่เราพูดถึงเรื่องเงิน ในความสัมพันธ์ทีไร มันมักจะกลายเป็นเรื่องบาดหมาง และอ่อนไหวที่สุดอยู่เสมอ บางคนก็พยายามหาคู่ เพื่อหวังให้เขามาเติมเต็มความมั่นคง หรือเป็นหลักประกันให้กับชีวิต นั่นแหละจ้ะ คือกับดักที่ทำให้ความรักต้องจบลงด้วยการเป็นโซ่ทองคล้องใจที่ไร้อิสระเลยนะ
ใน Podcast ตอนนี้ พี่จะพาเรามาเปลี่ยนความสัมพันธ์แบบพึ่งพิง ที่เต็มไปด้วยความกลัว ให้กลายเป็นความรักแบบพึ่งพา ที่เต็มไปด้วยความเท่าเทียม และความเคารพเลยนะจ๊ะ เราจะเริ่มต้นจากการสำรวจบาดแผลทางการเงินในใจของเราก่อนเลย ว่าอะไรคือความเชื่อเก่าๆ ที่ทำให้เรากลัวความจน หรือกลัวการถูกทอดทิ้ง จากนั้นเราจะเข้าสู่ขั้นตอนที่สำคัญที่สุด คือการตั้งเสาเข็มคุณค่า ด้วยการสร้างฐานะตัวเองให้แข็งแกร่งอย่างภาคภูมิใจ เพราะความมั่นคงทางการเงินส่วนตัว คือรากฐานของความมั่นคงทางอารมณ์ในความสัมพันธ์เลยนะจ๊ะ และเมื่อเราแข็งแกร่งแล้ว เราจะใช้พลังงานที่อิ่มเต็มนี้ Manifest เพื่อดึงดูดรักที่รวยเข้ามาอย่างแท้จริง ซึ่งไม่ใช่แค่รวยเงินนะจ๊ะ แต่รวยด้วยการเคารพ ความเข้าใจ และความเต็มใจที่จะร่วมมือกันสร้างอนาคตที่ดีที่สุด สุดท้ายเราจะมาเรียนรู้วิธี สื่อสารเรื่องเงินกับคนรักอย่างมีสติ เพื่อรักษาขอบเขตการเงินที่แข็งแกร่งไว้ ให้ความรักของเรามั่นคงตลอดไป ถ้าตอนนี้ใครที่กำลังตามหารักที่เท่าเทียม และอยากจะสร้างอิสระทางการเงิน ด้วยตัวเองก่อนมีคู่ กดติดตามช่องของเราไว้เลยนะจ๊ะ และกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วย จะได้รู้ทันทีที่มีพลังบวกดีๆ มาถึง และถ้าคลิปนี้โดนใจ อย่าลืมแชร์ไปให้เพื่อนๆ ได้พบกับรักที่มั่นคง ไปพร้อมกับเรานะจ๊ะ เรามาเริ่มสร้างรักที่สมบูรณ์แบบจากฐานะที่เราสร้างขึ้นมากันเลยจ้า
น้องๆที่รักจ๋าเรามาถึงช่วงสุดท้ายของตอน ความรักที่พึ่งพา ไม่ใช่พึ่งพิง สร้างฐานะตัวเองให้มั่นคงก่อนมีคู่กันแล้วนะจ๊ะ พี่ต้องขอบคุณน้องๆทุกคนมากๆ ที่กล้าหาญพอที่จะเปิดใจคุยเรื่องที่อ่อนไหวที่สุดอย่าง ความรักและการเงินไปพร้อมกันเลยนะ พี่เชื่อว่าสิ่งที่น้องๆได้รับไปในวันนี้ ไม่ใช่แค่ความรู้เรื่องการเงินนะจ๊ะ แต่มันคืออาวุธสำคัญที่จะช่วยให้ความสัมพันธ์ของน้องๆ มั่นคง และมีอิสระได้อย่างแท้จริงเลยล่ะ สิ่งที่พี่อยากให้น้องๆนำติดตัวไปจากตอนนี้ก็คือ ความมั่นคงทางอารมณ์ ในความสัมพันธ์เริ่มต้นจากกระเป๋าสตางค์ของตัวเองนะจ๊ะ การที่เราสร้างฐานะตัวเองให้แข็งแกร่ง ไม่ต้องพึ่งพิงใคร ไม่ใช่เรื่องของความเห็นแก่ตัวเลยนะ แต่มันคือการรักตัวเองขั้นสูงสุดต่างหากล่ะ เพราะเมื่อเรามีคุณค่าในตัวเองที่เต็มเปี่ยม และสามารถยืนหยัดด้วยลำแข้งของตัวเองได้อย่างภาคภูมิใจแล้ว เราก็จะส่งคลื่นแห่งความเท่าเทียมออกไปดึงดูดคนที่เคารพเรา คนที่พร้อมจะร่วมมือกันสร้างอนาคตที่ดีกว่า โดยไม่ใช้เรื่องเงินมาเป็นเครื่องมือควบคุม หรือบั่นทอนความสุขของเราเลยนะจ๊ะ
พี่ขอให้น้องๆ อย่าลืมฝึกฝนสิ่งที่เราคุยกันไปอย่างต่อเนื่องนะจ๊ะ ไม่ว่าจะเป็นการเยียวยาบาดแผลทางการเงินในใจ การตอกเสาเข็มคุณค่า ด้วยการเก็บออมเล็กๆ น้อยๆ อย่างสม่ำเสมอ หรือการใช้ความรู้สึกอิ่มเต็มที่เราสร้างขึ้นเพื่อ manifest รักที่รวยด้วยความเคารพให้เข้ามาในชีวิต ความรักที่ดีที่สุดคือความรักที่เราเลือกที่จะอยู่กับเขา ไม่ใช่ความรักที่เราจำเป็นต้องอยู่ เพราะกลัวความลำบากนะจ๊ะ จงรักษาขอบเขตทางการเงิน และอิสระของตัวเองไว้ให้ดีที่สุดเลยนะ ขอบคุณมาก ๆ อีกครั้งนะจ๊ะ ที่มานั่งคุยและร่วมสร้างความเข้าใจที่ถูกต้องในเรื่องที่สำคัญขนาดนี้ พี่ขอให้น้อง ๆ ทุกคนได้พบกับความรักที่พึ่งพา และความมั่งคั่งที่ยั่งยืนในชีวิตนะจ๊ะ รักเสมอนะ แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้าที่จะมาให้กำลังใจและเครื่องมือดีๆ กับน้องๆ อีกนะจ๊ะ